สารแน news
เรื่องของชาวบ้านคืองานของเรา
คุณก็เหมือนผมนะ เรื่องชาวบ้านคืองานของเรา เราจะเสือกอย่างมีจริยธรรมไปด้วยกันครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
ยอดวิวหายเกลี้ยง เซฟกระทะฮ้างอินฟลูเอนเซอร์ดังสายทำอาหารที่หลายคนรู้จักดี กราบสวัสดีแมวบงโอนทุกๆคนเนียทุกท่านสารแหน่ news นะครับวันนี้จะมาสารแหน่เรื่องเซฟกระทะฮ้างนะครับหลังจากห่างหายไปนานนะครับเนาะก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอบอกก่อนนะครับ FC ของเซฟกระทะฮ้าง คุณอย่าเพิ่งด่าผมนะคุณดูคลิปนี้ให้จบก่อนนะครับเพราะว่าถ้าคุณดูคลิปนี้ไม่จบรับรองว่าคุณจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะครับเพราะว่ามีแฟนคลับนะครับถามกันมาเยอะเลยนะครับผมก็เลยส่งนักข่าวภาคสนามของผมครับลงพื้นที่ไปตรวจสอบท่านผู้ชมโอ้โหไปดูไม่น่าแบบโอ้โหงงเลยนะครับท่านผู้ชมไม่เชื่อสายตาตัวเองเหมือนผมตาฝาดหรือเปล่าท่านผู้ชมลองดูนะครับบนหน้าจอนี้นะครับ000นะครับ3คลิปเรียงกันเลยนะครับ0วิวท่านผู้ชมหายไปไหนหมดสำหรับเซฟกระทะฮ้างโดยมีนะครับแฟนคลับนะครับเขาตั้งคำถามขึ้นมาว่า ถึงเวลาขาลงแล้วใช่ไหมสำหรับเซฟกระทะฮ้างมันก็เป็นได้ทั้งหมดทั้งมวลนั่นแหละครับสำหรับคนดังในโลกใบนี้นะครับเนาะถ้ารู้จักรักษาคำพูดคำจาหรือว่าการนำเสนอแบบไม่เวอร์วังอลังการไม่ลืมตัวเนี่ยก็อยู่ได้นานท่านผู้ชมส่วนเซฟห้างนะครับพลาดตรงที่บอกว่าตัวเองเป็นเซฟบ้างเดี๋ยวก็ไม่เป็นบ้างนะครับทำให้คนดูขาดความเชื่อถือนะครับอีกทั้งการทำอาหารก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเลยนะครับไข่ทอดทอดไข่ไข่เจียวข้าวผัดนะครับผัดผัดเจียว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 ผัดผัดนะครับใส่น้ำปลาแดกน้ำปลาร้าเหมือนเดิมเกือบทุกเมนูท่านใส่ปลาแดกลงไปนะครับเนาะถึงแม้จะเปลี่ยนการแสดงนะครับเอาผู้แสดงมาใหม่นะครับก็มันก็สไตล์เดิมๆนะครับเพิ่มเติมก็คือได้กระทะใหม่นะครับเนาะ เป็นดังหลายคนทำนายนะครับดังได้ก็ดับได้นะครับขนาดท่านสนธิลิ้มทองกุลนะครับเคยพูดเรื่องการเมืองวันนั้นนะครับเขายังออกมาพูดเลยครับถึงเซฟกระทะฮ้างเลยนะครับแล้วเพจของคุณลุงสนธิเนี่ยถ้าขยี้ใครนะโอ้โหขอบอกไว้เลยนะครับไปฟื้นที่โรงพยาบาลทุกรายแน่นอนนะครับเนาะคนดังดังเพราะประชาชนสนับสนุนถ้าคุณไม่ถูกใจผู้ชมแล้วก็นะครับผู้ชมที่เขาติดตามเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์คุณหรือว่าถอนการติดตามก็เป็นได้นะครับเนาะถอนไม่เป็นไม่เป็นไรนะครับเขาเลือกที่จะเลื่อนผ่านคลิปคุณได้ตลอดนะครับเนาะอย่าลืมนะครับกว่าคนจะกดติดตามเราได้นะครับไม่ใช่แค่คลิปเดียว2คลิปนะครับแล้วกดติดตามเลยบอแมนครับไม่ใช่เลยครับไม่ต่ำกว่า3คลิปนะครับที่เขาจะต้องดูเราแล้วก็พอใจเราถึงจะกดติดตามได้นะครับทีนี้นะครับพอคุณพลาดนะครับก็ดังไม่ถึง30วันอันนี้นะครับไม่ได้ว่าเซฟกระทะฮ้างนะครับผมหมายถึงคนดังทั่วไปในโลกใบนี้นะครับเนาะทีนี้นะครับมาดูเซฟห้างคนเดียวกันบ้างนะครับ เซฟห้างนะครับเขาเขียนแคปชั่นไว้ใต้โปรไฟล์ของเขานะครับของเซฟห้างนี่แหละจากเมื่อก่อนนะครับถ้าใครเป็นแฟนคลับตัวยงของเซฟกระทะฮ้างนะครับก็จะรู้นะครับเขาเขียนว่าช่องจริงต้องมีคนติดตาม1ล้านขึ้นพอมีคนติดตาม2ล้านกว่าครับเขาก็เปลี่ยนท่านผู้ชมเปลี่ยนเป็น ต้องมีคนติดตาม 2 ล้านขึ้นนะครับ ถามว่าทำไมถึงเขียนแบบนั้น เพื่อบอกให้คนดูนะครับ ให้รู้ว่าคนที่ดูดคลิปไปเนี่ยลงไปเยอะแยะเยอะแยะมากมายก่ายกองเนี่ยนะครับอย่าไปดูทางโน้นให้มาดูต้นฉบับนะครับ ต่อมาปัจจุบันนะครับเขาเขียนว่าคลิปวิดีโอทั้งหมดนี้ทำขึ้นเพื่อให้ลูกหลานของผมดู หากผมไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้ นี่ไงสาเหตุนี้หรือไม่นะครับ ยอดดูจึงหายหมดนะครับ เพราะทั้งหมดทั้งมวลนะครับคลิปเซฟกระทะฮ้างนะครับเขาเอาไว้ให้ลูกหลานดูนะครับ ใครที่ไม่เป็นลูกหลานของเขาเนี่ยถ้าเข้าไปดูเนี่ย จะเป็นการเสือกหรือไม่อย่างไร ผมมีเพจหนึ่งนะครับ จะนำเสนอลองดูนะครับ เพจนี้เขาชื่อเพจว่าแมงเม่าปีกเหล็กท่านผู้ชมเพจของเขานะครับจะแสดงกัน2คนผัวเมียเหมือนยายไอ้กับผัวนั่นแหละท่านผู้ชมแต่ว่าผัวยายไอ้นะครับจะเฉ่มไปนิดหนึ่งท่านผู้ชม แต่เพจแมงเม่าปีกเหล็กครับสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะทุกคลิปเลยนะครับเขาเนี่ยสองผัวเมียคู่นี้นะครับไม่ได้โม้ไม่ได้เวอร์บังอลังการไม่ได้บอกว่าตัวเองเป็นเทวดามาจากไหนนะครับเขาเล่นแบบสไตล์บ้านๆของเขาแล้วก็สนุกสนานดีนะครับใครเคยเห็นติดตามเพจนี้ก็ยกมือขึ้นนะครับว่าคุณเคยเข้าไปดูแล้วนะครับเนาะไปค้นหาได้ในโลกโซเชียลเพจแมงเม่าปีกเหล็กนะครับไม่เคยมาสาบแช่งใครว่าไปดูดคลิปนะครับมีคนดูดคลิปแชร์กันให้ว่อนในโลกโซเชียลนะครับผมจึงตามไปดูต้นฉบับ และก็ชื่นชมโอ้โหสองผัวเมียคู่นี้แบบ ประชาชนนะครับเขาชอบดูอะไรที่มันแบบสนุกสนานแล้วก็สาระความบันเทิงท่านผู้ชมคือดูแล้วนะครับได้ประโยชน์กลับมาอ่ะไปลองดูคลิปนี้ของ เพจแมงเม่าปีกเหล็กนิดหนึ่งเชิญครับ
កដក៏មិនធំតែចង់បានតែក្រមុំល្អល្អតេកេងមីក្នេះមិនល្អមីក្នោះខ្មៅមីក្នេះជើងធំមីនោះដោះតូចចុះបើខ្លួនឯងទាំងកដតូចទាំងកដខ្មៅគឺឃើញមានរ៉ាគីញ៉ៃអ៊ុយប៉ាណូក៏ចេះតែថាគេបានណ។
ยี่มีคแมร์ ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับก็ขอบอกแฟนคลับทุกท่านรวมแฟนคลับของเซฟกระทะฮ้างด้วยนะครับผมกับเซฟกระทะฮ้างนะครับไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัว แล้วก็ผมไม่เคยเกลียดเคยชังเซฟกระทะฮ้างแม้แต่นิดเดียวท่านผู้ชมนิดเดียวก็ไม่เคยโกรธนะครับเนาะที่เอามานำเสนอข่าวนะครับเพราะมันเป็นข่าวเพราะว่าช่วงนั้นนะครับเซฟกระทะฮ้างเขาเป็นคนดังนะครับเนาะก็ฝากแฟนคลับ คนที่ยังไม่เคยไปเห็นเซฟกระทะฮ้าง แล้วก็แฟนคลับของเซฟกระทะฮ้างนะครับให้ไปเป็นกำลังใจไปดูคลิปของเซฟกระทะฮ้างกันด้วยนะครับเนาะคนไทยรักกันนะจ๊ะถ้าไทยไม่รักไทยแล้วจะไปร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟัง อันนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวเป็นข่าวที่เกิดขึ้นสำหรับวันนี้นะครับหากท่านผู้ชมชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรอ้าวเรียนเชิญนะครับแฟนคลับของเซฟกระทะฮ้างนะครับเขียนแบบนี้แล้วคุณจะมาคอมเมนต์ด่าผมหรือเปล่าเรียนเชิญได้เลยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ